มา พอดีได้ไอเทมยอดฮิตตัวหนึ่งมา ใช้ได้ ซื้อมาใช้เอง ก่อนที่จะซื้อก็ตัดสินใจอยู่นานเหมือนกัน เพราะ ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่า ราคาก็ค่อนข้างสูง นั่นก็คือ แว่น G Gator แว่นไม่ใช่ G Gator แว่น Gator รุ่นนี้เป็นรุ่น Magnum ไม่ใช่ Asia Fit และเป็น เลนส์ที่ปรับแสงอัตโนมัติ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า เลนส์ออโต้ มาดูว่ามันจะคุ้มไหม แกะมากล่องมา เป็นกล่องเหล็ก เมื่อก่อนมันจะเป็นกล่องผ้าแข็งๆ แล้วก็สามารถ ห้อยกับกระเป๋าได้แต่นี่ ทางร้านเขาบอกว่าเป็นนโยบายใหม่ของ G Gator เขาให้กล่องเหล็กมา ก็สวยดีครับ ดูแข็งแรงดี แต่มันจะใช้ประโยชน์ไม่ค่อยได้เพราะว่า มันเป็น เอาไปติดกระเป๋าไม่ได้อะ ข้างในกล่องก็ จะมีตัวแว่น แล้วก็ถุงผ้ากำมะหยี่มาให้ แกะออกมา ก็จะเป็นตัวแว่น เลย ใสๆเลย เหตุผลที่ผมตัดสินใจซื้อคือ ก่อนหน้านี้ผมมีแว่น Tactical อันนึงเป็นแว่น ESS ซึ่งใช้มาน่าจะหลายปีแล้ว แล้วทีนี้เปลี่ยนที่รองสันจมูกมันไปครั้งหนึ่ง แล้วคิดว่า ซื้อมาตัวเนี้ยกะใช้นานๆเลย กะใช้ให้คุ้มเลย ให้มันคุ้มกับราคามัน จุดเด่นของแว่นตัวนี้คือเลนส์ออโต้ใช่ไหม แต่ ยังหารีวิวไม่ได้ว่ามันออโต้ยังไง ผมก็ยังไม่ได้ลอง ว่ามัน จะมืดขนาดไหน วันนี้ผมก็เลยจะเอามาลองพร้อมกับทุกคน ตัวแว่นก็ไม่มีอะไรครับ ทุกคนก็น่าจะรู้จัก เป็นขาแว่น มีสกรีน Made in USA ตรงนี้ เห็นไหมอ๋อไม่เห็น เป็น Beauty Blogger เลย นี่ครับ Made in USA สรรพคุณของแว่นตัวนี้คือเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเลนส์มันเกิดการเสียหายเป็นรอยขีดข่วนหรือเป็นอะไรเนี่ย ไปถามร้านเขาแล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นความลับของทาง Gatorz ที่ไม่เปิดเผยว่าเข้าเลนส์เข้ากับตัวเฟรมยังไง สิ่งที่เปลี่ยนได้ก็น่าจะมีขาแว่นแล้วก็ที่รองดั้งตรงนี้ เนี่ยที่รองดั้งตรงนี้ ที่สามารถเปลี่ยนได้ แล้วรุ่น Asia Fit กับรุ่นทางยุโรปมันก็ต่างกันแค่ตรงนี้แหละ แค่ตรงนี้ยาวกับสั้นเฉยๆ ซื้อรุ่น Magnum มาก็ไปเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ ผมถามทางร้านนะผมไม่ได้รู้เองหรอก โอเคงั้น สิ่งที่ผมอยากรู้มาก ผมเลยตัดสินใจซื้อว่ามันมืดแค่ไหน เดี๋ยวเราไปรู้พร้อมกัน ไป เกณฑ์ต่อก่อนแป๊บนึง เขาบอกว่ามันจะเปลี่ยนสีก็ต่อเมื่อ โดนแสงหรือรังสี UV เพราะฉะนั้น ถ้าเราใส่ในร่มหรือว่าถ้าเราใส่แบบ ใต้หมวกเนี้ย เลนส์มันจะไม่เปลี่ยนเป็นสีดำ ประมาณนั้น เริ่มเปลี่ยนสียัง เริ่มเปลี่ยนสียัง เริ่มละ อ้าวไม่ดำ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วไม่ดำออกเป็นแดงๆหน่อยๆ แล้วก็ภาพการมอง เหมือนใส่แว่นใสอะแว่นใสกลางแดดอะ อันนี้ใส่ในร่ม เมื่อกี้ เลนส์มันจะออกแดงๆหน่อยนึงแต่ไม่ได้แบบถึงกับ ดำเหมือนแว่นกันแดดมาก แล้วก็ มิติที่เรามองจากในแว่นออกไปก็คือ ไม่ใช่แว่นกันแดดคือแบบเห็นแสงแบบจ้าเลยมันใส่แว่นใสเลย เลนส์ก็อย่างที่เห็นไปเมื่อกี้ว่า มันจะ ออกแดงๆหน่อยๆไม่ถึงกับดำเข้ม แต่ก็โอเค สามารถ ใช้ใส่ทำงานยิ่งถ้าเป็นสายตรวจผมว่ายิ่งก็โอเคนะน่าซื้อใส่ได้ทั้ง กลางวันและกลางคืน กลางวันก็ไม่เหมาะเท่าไหร่หรอกแสบตา ก็ประมาณนี้ครับ ส่วน ใครอยากให้รีวิวด้านไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวให้เพิ่มเติม แต่จะให้ทดสอบไม่ทดสอบนะ ไม่มีตังค์ซื้อใหม่ เงินเดือนก็นิดหน่อย นี่ก็กว่าจะตัดสินใจซื้อได้ ให้ทดสอบยิงไม่เอานะ โอเคครับ ตอนนี้มาถึง จุดสำคัญของคลิป ที่ทุกคนอยากรู้ มากๆแน่นอน ตัวนี้ผมได้มา ในราคา 8,000 บาทถ้วน แต่ช่วงนี้ช่วงที่ผมซื้อเขาจะเป็นวันกองทัพไทย ถ้าเป็นสังกัดของกระทรวงกลาโหมอะ จะได้ลด 10% ขออภัยในเสียงรบกวนเครื่องปั่นไฟโรงงานข้างๆ รีวิวแบบวิถีบ้านๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ อยากให้เพิ่มเติมอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเพิ่มเติมให้ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้ออยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวมาตอบครับ ขอบคุณครับ